ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการสอนการถ่ายวิดีโอผู้ป่วยที่ทานวียองเซ่นะคะ ทีเนี้ยเวลาเราไปถึงผู้ป่วยค่ะ ก็ให้เขานั่งหรือเขายืนก็แล้วแต่ค่ะ เราก็ให้เขาเราต้องบอกเขาก่อนล่วงหน้าว่า อยากขอให้เขาเนี่ยอนุญาตเราในการนำผลิตภัณฑ์วียองเซ่ที่เขาใช้เนี่ยค่ะ เวลากินหรือเวลาใช้เนี่ยตอบโจทย์กับสุขภาพเขายังไง เราต้องบอกเขาก่อนแล้วก็ขออนุญาตเขาว่าคลิปนี้สามารถนำไปเผยแพร่ได้ แล้วให้เขาพูดเลยค่ะว่าคลิปนี้สามารถนำไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ได้นะคะ โดยเริ่มแรกค่ะ เราต้องบอกเขาว่าให้คุณบอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ แล้วก็ที่อยู่นี่ไม่ต้องใส่บ้านเลขที่นะคะ เอาแค่จังหวัดก็พอ แล้วก็บอกอาการที่เจ็บป่วยว่าเขาเจ็บป่วยอะไรด้วยโรคอะไรรักษายังไงมาก่อน แล้วมาเจอกับวียอนเซ่ได้ยังไง เวลาในขั้นตอนที่บอกมาเจอกับวียอนเซ่เนี่ยไม่ต้องบอกชื่อผู้แนะนำค่ะ แค่บอกเลยว่าเพื่อนแนะนำญาติแนะนำพ่อแม่พี่น้องแนะนำก็ลองเปิดใจกิน พอกินไปแล้วเนี่ยตอบโจทย์ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ต่อสุขภาพ แล้วก็ใช้มานานแค่ไหนนะคะ แล้วก็จบด้วยว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนเรา หรือต้องการอยากรู้ข้อมูลของวียอนเซ่ก็สามารถติดต่อผ่านเราได้ แล้วก็ขอบคุณบริษัทแค่นั้นเอง
ที่สำคัญเลยนะคะ ในระหว่างที่ผู้ป่วยกำลังพูดนะคะ เราไม่ควรจะพูดแทรกมา ถ้าเขาพูดคำว่าวียอนเซ่ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาให้เขาพูดต่อแล้วเดี๋ยวมาตัดต่อได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในการพูดกับผู้ป่วยนะคะ ผู้สัมภาษณ์ไม่ควรพูดแทรก หรือถ้าจำเป็นจะต้องพูดแทรก ก็ต้องรอให้ผู้ป่วยพูดจบก่อน แล้วเราค่อยพูดในสิ่งที่เราอยากจะให้เขาพูดลงไป ในส่วนนี้เราสามารถนำมาตัดต่อใหม่ได้ โดยที่การตัดต่อนั้นจะง่ายดายขึ้น กว่าถ้าเราพูดด้วย ผู้ป่วยพูดด้วย การพูดแทรกบางที เรื่องบางเรื่อง ช็อตในรูปภาพที่เป็นคลิปสำคัญสำคัญเราอาจจะทำให้เราพลาดตรงนั้นไป เพราะว่าจะต้องตัดเขาทิ้งออกไปนะคะ ฉะนั้นจึงอยากจะขอบอกวิธีการสัมภาษณ์ผู้ป่วยหรือผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์วียอนเซ่ ให้ทุกท่านนะคะ ทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิก ทั้งที่ผู้มาเรียนออนไลน์และผู้ยังไม่ได้มาเรียนออนไลน์ค่ะ ชมไว้แล้วก็ไปทำกันตามแบบนี้ เราจะได้สื่อที่มีคุณภาพ และจะง่ายในการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ